สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery สำหรับในคลิปนี้นะครับก็มาถึงคิวของสิบล่างนะครับงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนะครับ ก็ในส่วนนี้เดี๋ยวแอดมินจะคัดในส่วนของสิบล่างนะมาแบ่งปันให้กับท่านสมาชิกเพื่อเป็นแนวทางนะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปคำนวณและก็ทราบผลในส่วนของเด่นสิบล่างนั้นนะครับแอดมินขออนุญาตนะไปทบทวนสิบล่างในงวดก่อนดังต่อไปนี้ ครับอันนี้ก็จะเป็นสิบล่างในงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดที่ผ่านไปนะครับตรงนี้ เราตัดแล้วได้สามกับหกนะแล้วก็นี่ก็เป็นสองสูตรที่เราคัดไว้นะครับแล้วก็ในส่วนนี้ผลของกองสลากก็ประกาศก็คือสี่สอง นะ ของเรานั้นพลาดอะไรตรงนี้นะมาดูกันก่อนนะครับ ก็ทั้งหมดสองสูตรนะจะสังเกตเห็นว่าสูตรที่หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก ชนกับสูตรที่สองก็คือสาม สี่ ห้า หก แต่ทีนี้แอดมินก็นะครับตัดในส่วนของเลขดับก็คือเลขสี่กับเลขห้าอันนี้ก็คือเลขสี่กับเลขห้าเพราะฉะนั้นมันจะเหลือเลขสามที่ไม่ติดดับกับเลขหกที่ไม่ติดดับก็เลยนำมาใส่ตรงนี้ผลปรากฏว่าออกที่สี่ สอง นะสี่ สองแต่ว่าสูตรที่หนึ่งมีเลขสี่อยู่ สูตรที่สองก็มีเลขสี่อยู่แต่ว่าเลขสี่นั้นติดดับนะครับก็ต้องขออภัยให้กับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับที่ติดตามข้อมูลและข้อมูลนั้นนะเราตัดในส่วนของเลขดับนะดับเอาไม่อยู่เพราะฉะนั้นในงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนหกเจ็ดนะครับเราจะคำนวณสองสูตรนี้ก่อนนะและก็จะนำมานะ ประกบหาตัวชน ได้เลขอะไรนะแล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเราจะหาวิธีใหม่ก็คือจะใช้ในส่วนของสูตรตัดคุกกี้มาตัดในส่วนของนะเด่นสิบล่างสองสูตรนี้ทำให้ตัวเลขนั้นน้อยลงนะลองดูนะครับในงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนหกเจ็ดที่จะถึงนี้มาพร้อมแล้วเราก็ไปดูในส่วนของการคำนวณกันนะครับไปชมครับ ครับทีนี้เรากลับมาดูในส่วนของการคำนวณสิบล่างซึ่งสิบล่างอันนี้นะครับในสูตรที่หนึ่งก็เป็นสูตรเก่าที่ผ่านการใช้งานแล้วก็เดินดีมากๆในงวดที่ผ่านมานะครับก็คำนวณได้ตามนี้เลยสอง สาม สี่ ห้า หก ออกที่สี่ สองเลขสี่มาตำแหน่งของสิบล่างก็ถือว่าถูกต้องนะครับแล้วก็ในงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนะครับแอดมินก็คำนวณตรงนี้ให้กับท่านสมาชิกตามนี้ เราได้เด่นในส่วนของสิบล่างนะครับก็คือ เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม นั่นเอง มีเพียงแค่ห้าตัวเลขนะครับอ่ะทีนี้มาทวนเรื่องสูตรเราจะใช้ในส่วนของหลักแสนนะ หลักแสนก็คือเลขห้านะครับนำเลขห้ามาใส่ หลักหมื่นคือเลขสามตรงนี้ นะหลักพันก็คือเลขศูนย์ตรงนี้นะครับ หน่วยล่างก็คือเลขสองนะ หน่วยครั้งที่สี่เลยหนึ่ง สอง สาม สี่หน่วยครั้งที่สี่ก็คือเลขสี่ตรงนี้บวกห้าคงที่เพราะฉะนั้นห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกศูนย์เป็นแปด แปดบวกสองก็เป็นสิบเอาเลขศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกห้าก็เป็นเก้านั่นเองนะครับแล้วก็เดินหน้าไปจำนวนห้าครั้งจะได้เก้าศูนย์หนึ่ง สอง สามนั่นเองอันนี้ก็จะเด่นในส่วนของหลักสิบล่าง สูตรนี้เดินดีมากๆนะครับตามนี้เลยแล้วก็เป็นสูตรเก่านะ ยังไม่ผิดเลย ก็ถือว่าเป็นสูตรที่ดี นะอันนี้ก็สิบล่างใครสนใจก็แคปหน้าจอไปนะครับอ่ะทีนี้ เรารู้และก็ทราบผลนะที่มาที่ไปของตัวเลขแล้วเดี๋ยวเราจะวัดดวงนะสำหรับสูตรนี้ว่าจะเดินต่อหรือไม่นะครับซึ่งเดินดีทีเดียวนะเก้าศูนย์หนึ่งสองสามแต่ทีนี้มีถึงห้าตัวเลขนะครับเพราะฉะนั้นแอดมินก็มีสูตรสำหรับเด่นสิบล่างอีกสูตรหนึ่งมาเปรียบเทียบกันนะครับดังต่อไปนี้ ครับทีนี้เรากลับมาดูในส่วนของเด่นสิบล่างสูตรที่สองนะในงวดก่อนนั้นนะครับเราคำนวณได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดออกที่สี่ สองเลขสี่มาตำแหน่งของหลักสิบล่างก็ถือว่าถูกต้องนะครับแล้วก็งวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนะครับแอดมินก็คำนวณตรงนี้ให้กับท่านสมาชิกตามนี้ อ่ะเรามาดูกันนะครับเราได้เด่นสำหรับสิบล่างในสูตรที่สองก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านั่นเองนะ มีวิธีการคิดการคำนวณไม่เหมือนกันนะครับตำแหน่งในการบวกก็คือเราจะใช้ในส่วนของหลักแสน ก็คือเลขห้าตรงนี้ นะหน่วยครั้งที่สี่เลยนะ ยาวไปเลยก็คือเลขสี่นั่นเองนะครับตรงนี้บวกหนึ่งคงที่นะห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่ก็เป็นสิบเอาถึงเลขศูนย์แล้วก็เดินหน้าไปจำนวนหกครั้งนะครับก็จะได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านั่นเองนะแล้วก็อันนี้ก็เป็นสถิติที่ผ่านมาของเขาสูตรนี้ก็ถือว่าเดินดีพอสมควรนะครับตามนี้เลย ก็เป็นสถิติที่เดินดีนะแล้วก็ยังไม่มีสูตรใดที่ผิดนะครับแต่ว่าพอถึงเวลาที่เราตัดตัวเลขออกนะเพื่อให้ตัวเลขนั้นน้อยลง กับเราตัดผิดนะครับอันนี้ไอมีก็ต้องขออภัยนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้บางครั้งเราก็ตัดถูกแล้วเราก็เคยถูกนะตรงๆ ในงวดที่ออกเก้าสิบนะก็ประมาณ สามสี่ งวดที่ผ่านมาอันนี้ก็เป็นในส่วนของสิบล่างนะครับแสนหน่วยครั้งที่สี่บวกหนึ่งคงที่นะได้ผลเท่าไหร่ก็เดินหน้าไปจำนวนหกครั้งตามนี้ ก็ถือว่าเป็นนะ ข้อมูลที่ดีนะครับแล้วก็ยังไม่ผิดเพราะนั้น สูตรที่สองจะเด่นอยู่ที่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะทีนี้เราจะนำทั้งสองสูตรนี้มาปะทะกันก่อนดังต่อไปนี้กลับมาดูในส่วนของแผงการวิเคราะห์สิบล่างนะเมื่อประจำวันที่ สิบหกมิถุนายนหกเจ็ดนะครับทีนี้สูตรที่หนึ่งนะครับคำนวณได้ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม อันนี้ก็เป็นสูตรเก่าที่เดินดีแล้วก็ยังไม่ผิดสูตรที่สองก็เดินดีพอสมควรนะครับก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทีนี้ท่านสมาชิกจะเห็นว่าตัวเลขนั้นนะครับมันชนกันที่เลขเลขอะไรครับ เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสองแล้วก็เลขสามนะ เลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสองแล้วก็เลขสามนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของตัวเลขนะครับมันมีถึงสี่ตัวเลขนะเราต้องการที่จะลดต้นทุนนะเดี๋ยวเราจะลองตัดด้วยเลขนะในส่วนของสูตรคู่คี่สำหรับเด่นสิบล่างนะครับ เราลองมาดูนะครับระหว่างเลขคู่เลขศูนย์กับเลขสองเลขคี่เลขหนึ่งกับเลขสามตัวไหนจะต้องถูกตัดออกไปด้วยสูตรนี้นะครับครับทีนี้เรากลับมาดูในส่วนของเด่นสิบล่างแบบคู่คี่บ้างนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นการทดลองแล้วก็การทดลองนั้นก็เป็นผลนะ สูตรนี้เริ่มเดินมาตั้งแต่งวดที่ออกเจ็ดแปดงวดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกงวดติดนะวิธีการคำนวณก็ตามภาพนะครับในงวดที่ผ่านมานั้นก็คือเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับเลขแปด เลขแปดเป็นเลขคู่ นะเราหาเฉพาะหลักสิบคู่คี่นะครับเพราะนั้นเลขคู่ก็คือเลขสี่เป็นเลขคู่เช่นเดียวกันก็ถือว่าถูกต้องนะครับแล้วก็งวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนเดี๋ยวไอ้มินจะลองใช้สูตรนี้ดูนะก็เป็นสูตรที่เข้ามาใหม่นะครับอ่ะทีนี้เราก็จะมาทราบผลนะครับว่าตัวเลขเป็นคู่หรือเป็นเลขคี่นะครับ สรุปก็เป็นเลขคู่นะอ่ะทีนี้มาดูเรื่องสูตรนะสูตรนี้ก็คือง่ายมากๆเราใช้ในส่วนของสิบครั้งที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สิบครั้งที่สี่ก็คือเลขสามตรงนี้ บวกหนึ่งคงที่นะสามบวกหนึ่งเป็นสี่เพราะนั้นเลขสี่เป็นเลขคู่ ก็สรุปได้ว่านะครับเด่นสิบล่างงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนหกเจ็ด เป็นเลขคู่หรือไม่นะอ่ะทีนี้ ก็เราลองพิจารณาดูนะว่าเป็นเลขคู่หรือเป็นเลขคี่แต่ถ้าเราจะยึดใช้แล้วก็ลดต้นทุนนะครับถูกผิดก็ต้องขออภัยเช่นเดิมนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องสูตร ใครสนใจก็แคปหน้าจอไปนะสูตรนี้ ก็เป็นสูตรที่กำลังเดินนะอาจจะเป็นสูตรระยะสั้นนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกงวดงวดนี้จะเป็นงวดที่เจ็ดหรือเปล่าสรุปก็คือเป็นเลขคู่นั่นเองเด่นสิบล่างนะครับอ่ะทีนี้เราก็ไปที่แผงแล้วก็ไปวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับทีนี้เรากลับมาดูในส่วนของแผงการวิเคราะห์นะครับ สิบล่าง สิบหก มิถุนาหกเจ็ดนะสูตรที่หนึ่งกับที่สองชนกันที่ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะแล้วก็ตรงนี้นะครับตัดคู่คี่สรุปเป็นเลขคู่ ให้มินขอใส่ตรงนี้นะครับเลขคู่นะ ให้ชัดเจนขึ้นนะครับเลขคู่ออกนะครับตามนี้ ก็จะดึงตัวเลขออกมาก็คือเลขศูนย์กับเลขสองเด่นที่สุดนะแอดมินจะใส่ตรงนี้ไว้ เด่นหลักสิบล่างงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับเลขศูนย์กับเลขสอง นะตามนี้เพราะว่าเป็นเลขคู่ลองดูในงวดนี้จะมาให้เห็นหรือไม่นะครับและตรงนี้แอดมินก็ใส่สัญลักษณ์ตามนี้เช่นเคย ศูนย์ เอ็กซ์ แล้วก็ สอง เอ็กซ์ นะเด่นสิบล่างนะครับทีนี้เราได้สิบล่างแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาที่เราจะนะมาประมวลแล้วก็ลองจับคู่เป็นสองตัวล่างตรงนะครับด้วยเด่นล่างนะแอดมินก็ให้เด่นล่างไปหลายวันแล้วนะครับก็คือเด่นล่างสูตรนี้นะครับถ้าถ้าสมาชิกนะครับไม่ทราบที่มาที่ไปนะสามกับห้านะครับก็สามารถที่จะไปดูในช่องนะครับเลื่อนลงดูในคลิปวิดีโอที่ผ่านไปนะครับก็จะเห็นวิธีการนะครับคำนวณตัวเลขออกมาเป็นได้เลขสามกับเลขห้า ถ้าสมมุติว่าเลขสามเด่นหรือเลขห้าเด่นที่สองตัวล่างนะครับและ หลักสิบเราได้ที่เลขศูนย์ นะกับที่เลขสองเพราะฉะนั้น เราลองมาจับคู่ดูนะก็จะเป็นในส่วนของนะครับ ปากกาสีชมพูเลยแล้วกันนะ ศูนย์ สามตรงนี้นะครับ ศูนย์ ห้า อีกชุดหนึ่งนะครับก็คือ เด่นหลักสิบก็คือเลขสองก็จะเป็นสอง สาม แล้วก็เป็นสอง ห้า นะ จะมาให้เห็นหรือไม่นะครับในส่วนนี้นะก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านผู้ชมนะครับถ้าชอบก็นำไปใช้ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะไอ้มินชอบส่วนตัวนะครับก็คือเลขนี้ ก็ขัดแย้งในเรื่องของสูตรแต่ว่าถ้าเราจะเด่นที่เลขสอง เลขสอง สามเนี่ยค่อนข้างที่จะมายากกว่าสอง ห้าแต่ว่ามันเป็นเลขที่สอง ห้านะครับเป็นเลขที่อยู่ฝั่งเดียวกันนะแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับตรงนี้ก็มีความน่าสนใจ นะ ก็จะเน้นอยู่ที่สามชุดก็คือศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า แล้วก็สอง ห้านะครับตามนี้ ในคลิปหน้านะครับแอดมินก็จะมาแบ่งปันในส่วนของหลักหน่วยล่างนะครับมาดูกันนะครับว่าตัวเลขหลักหน่วยล่างจะมีเลขสามหรือจะมีเลขห้าติดอยู่หรือไม่นะครับก็จะมีสูตรที่เดินดีแล้วก็มีสูตรที่ตัดคุกกี้ที่เดินดีที่ผ่านการใช้งานในงวดที่เป็นสัญจรที่ชัยนาทด้วย ก็จะมานะสรุปแล้วก็ฟันธงในส่วนของสองตัวล่างในคลิปหน้าเลยนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านสมาชิกที่ติดตามข้อมูลนะครับแล้วก็ถ้าชอบก็สามารถที่จะนำข้อมูลดังกล่าวไปหาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาท่านสมาชิกไปก่อนสวัสดีครับ